สวัสดีค่ะมื้อนี้จะพามาชม ร้านลูกชิ้นแบบเต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ทุกคลิปเนี่ย อาจจะพูดไม่ละเอียดนะคะ คลิปนี้จะบอกแบบละเอียดยิบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านลูกชิ้นของเรานะคะมื้อนี้เรามาปิ้งลูกชิ้นกันตั้งแต่เช้านะคะ เราก็หาทุนเลยค่ะ ประมาณสักเริ่มต้นสัก 300-400 นะคะ 300-400 บาท เราก็ซื้อลูกชิ้นนะคะ อันนี้คือทุนสำหรับซื้อลูกชิ้นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะวางลูกชิ้นเนี่ยก็คือเราก็หาตามที่เรามีนะคะ เป็นถาดเป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่พอดีทางร้านของเราน่ะทางบ้านของเราน่ะมีเป็นถาดแบบนี้นะคะ ที่มีภาชนะปิดเนี่ยมันก็จะดูน่ากินนะคะ แล้วก็บางคนจะเอาเป็นตู้ก็ได้นะคะ เป็นตู้ใส่ก็ได้ เหมือนอย่างคราวแรกที่เราเคยทำให้ดูนะคะ แต่อันนี้เราใช้เป็นถาดมีฝาปิดนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นที่เราปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่แบบนี้นะคะ วางแบบนี้ค่ะ ไม้ละ5 บาทนะคะ แยกชนิดกันเลยค่ะ มันจะดูสวยงามนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นจัมโบ้จัมโบ้กำลังปิ้งอยู่นะคะ ยังปิ้งไม่เสร็จ ที่นี่พอเรามีอุปกรณ์นะคะ เราก็ปิ้งลูกชิ้นวางแบบนี้ค่ะ เสียบ 5 บาทเนี่ย3 ลูกนะคะ 5 บาท 3 ลูก อันนี้ก็มาเชฟไม้ละ 5 บาท แล้วก็เราก็จะมีน้ำจิ้ม มีถุงใส่นะคะ มีผัก เนี่ยค่ะ อุปกรณ์การขายลูกชิ้นก็มีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพาไปดูลูกชิ้นปิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมีเหล็กปิ้งนะคะ มีเตา เตานี่เราใช้เตาถ่านก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนึง เอาเก้าอี้เอาอะไรรองนะคะ ก็ปิ้งให้สุกแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้สุกใช้ได้แล้วเราก็แยกไว้ก่อนเอาไปใส่ถาดนะคะพลิกอีกฝั่งหนึ่งก็พอลูกค้ามาสั่งนะคะ เราก็อุ่นให้เขาค่ะ ทานแล้วก็เอาอ่อยไฟไว้ไม่ให้มันดับไม่ให้มันมอดนะคะ ไม่เปลือง ไม่เปลืองนะคะ ทั้งวันเนี่ย ใช้ถ่านน้อยเดียวนะคะ ไม่ถือว่าไม่เปลืองนะคะพอเราปิ้งประมาณนี้ค่ะ มันมีความพองมีความสุกแล้วเราก็เอาไปใส่ถาดไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาจัดใส่ถาดแบบนี้นะคะ ระวางขายลูกค้าก็จะเลือกนะคะ น้ำจิ้มเราก็จะใส่ขวดนะคะ เป็นขวดน้ำที่เรากินนี่แหละ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราล้างทำความสะอาดเนาะแล้วก็มาใส่ขวดนะคะ ถึงเวลานั้นเราก็ถามลูกค้านะคะ ว่าเทราดเทอะไรไหมแบบนี้คือสามารถจะเก็บน้ำจิ้มได้โดยที่ไม่เสียนะคะ น้ำจิ้มจะไม่เสียเราเทราดเอากี่มือคะป้าจ้าส่วนอันนี้นะคะเป็นผักของเรานะคะ ข้างล่างเป็นน้ำแข็งนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เปิด อันนี้เป็นใบผัก นี่นะคะ ใบอันนี้ด้วยเนี่ยนะคะเนี่ยใบเลื่อยด้วยนะคะ แล้วลูกชิ้นเราก็ใส่สต๊อกไว้นะคะ แบบนี้ นี่แหละค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศเราขายหน้าร้านนะคะ ก็จะจัดร้านประมาณนี้นะคะ ลูกชิ้นก็จะซื้อมาไม่เยอะแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเอามาเปิดตลาดก่อนนะคะ หนึ่งคือเลือกลูกชิ้นตามที่เราชอบ เพราะว่าเวลาเหลือเนี่ยเจ้าของก็กินได้เนาะสอง ลูกค้านะคะ สังเกตลูกค้าว่าชอบลูกชิ้นที่เราเลือกมาขายไหมแล้วเขาเนี่ย กินอร่อยไหมนะคะ ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ถามเขานะคะว่าเป็นยังไงอันนี้อร่อยไหมแล้วเราสังเกตการซื้อซ้ำนะคะ แล้วก็สังเกตลูกค้านะคะว่ากลุ่มไหนชอบลูกชิ้นแบบไหนค่ะ ถ้าเป็นเด็กก็จะชอบเป็นฮอทดอกนะคะ เป็นลูกชิ้นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นเนื้อหมูอะไรประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะคือการขายลูกชิ้นของเราก็ง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนหลายแล้วค่ะพี่น้องเริ่มต้นนะคะ ก็ลงทุนแบบพอประมาณก่อนนะคะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลหรือฤดูกาลที่มีการ เกี่ยวข้าวการใช้แรงงานการจ้างงานเยอะๆคือมีการกระตุ้นหมุนเวียนการจ้างในหมู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ค่อย ดูตลาดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยซื้อมานะคะ ถ้าเราอยู่ใกล้ตลาดแล้วก็มีทุนหน่อยแล้วก็ซื้อมาตุนไว้นะคะ แต่ว่าการแช่เนี่ยให้แนะนำให้แช่น้ำแข็งนะคะ ลูกชิ้นเนี่ยแช่น้ำแข็งเนี่ยสดที่สุดค่ะ ถ้าเกิดแช่ตู้เย็นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยโอเคนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้กินแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าสั่งแล้วก็เปิดผักสดๆนะคะ มาเลือกให้ แล้วก็ถามลูกค้าก่อนนะคะ ว่าอยากกินผักสดแบบไหนคะเอาอันนี้ไหมถ้าคนไหนไม่กินก็คือไม่ต้องให้ก็ได้นะคะ มันก็จะ ประหยัดไปอีกทีหนึ่งค่ะ เวลาเราปิ้งลูกชิ้นนะคะ เราก็จะปิ้งประมาณนี้ค่ะ พลิกนะคะพลิกกลับบ่อยๆ ไฟเนี่ยอ่อนๆนะคะเราให้ดูไฟนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ เนี่ยไฟประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋า ไฟอ่อนๆค่ะ แล้วค่อยใส่ถ่านทีละก้อนสองก้อนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็สุกแล้วเราก็จะไปใส่ถาดค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแนะนำอาชีพของเรา คือเมื่อกี้นะคะมันทำวิดีโอได้ไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้จดสคริปต์นะคะเนาะ คือแบบพูดสดๆไปเนี่ยค่ะ พอดีลูกค้าเข้ามาพอดี มันก็เลยลืมบ้างอะไรบ้าง จริงๆว่าคลิปเนี่ยอยากจะทำตั้งใจอยากจะทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดคืออยากที่จะแบบแชร์ไอเดีย การจัดลงจัดร้านการลงทุนนะคะการเลือกซื้อลูกชิ้นอะไรเงี้ยค่ะ ให้กับพี่น้องได้ฟังนะคะ อันไหนที่ขาดตกบกพร่องนะคะ หรือว่าแบบคือต้องการที่จะรู้นะคะ ก็ลอง คอมเมนต์เข้ามาถามนะคะ แล้วก็เราก็จะได้แนะนำกันไปนะคะ เพราะว่าการที่เราลงมือทำ ทุกสิ่งนะคะด้วยทุกวันหรือว่าการลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ มันจะรู้ถึงปัญหานะคะ แล้วก็อุปสรรคในอาชีพนั้นๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็มาแชร์ไอเดียกันนะคะ อันไหนที่เราปรับใช้ได้นะคะ เราก็จะได้มาแชร์ไอเดียเป็นความรู้กันและกันนะคะเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากๆที่มารับชมช่องบ้านสวนลุงมนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาตะแกรงลงนะคะ ถ้าไม่ได้ปิ้งเพื่อป้องกันตะแกรงผุนะคะ อย่าย่างบนเตาไฟทิ้งไว้นะคะ